คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ Dreamina AI เครื่องมือสุดล้ำที่ช่วยสร้างภาพจากข้อความนะครับ เปลี่ยนแรงบันดาลใจให้กลายเป็นงานศิลปะได้
ห้องเรียนครูติ๊กมา จะพบว่ามีความรู้รออยู่อีกมากมาย
สวัสดีครับ มาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกา เวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆ เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ Dreamina AI เครื่องมือสุดล้ำที่ช่วยสร้างภาพจากข้อความเปลี่ยนแรงบันดาลใจให้กลายเป็นงานศิลปะได้ ท่านที่ต้องการอยากจะออกแบบภาพเอาไว้ใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไว้ใช้ทำสไลด์ ไว้สำหรับ present หรือจะเป็นรูปภาพประกอบอาการเขียนบทความหรือข้อความต่างๆนะครับ เราก็สามารถสร้างภาพได้ด้วย Dreamina นั่นเองนะครับ จะมีวิธีการอย่างไรลองมาใช้กันดูนะครับก่อนไปรับชมนะครับ ก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วไปพบกับการแนะนำ Dreamina AI เครื่องมือสุดล้ำที่สร้างภาพจากข้อความเปลี่ยนแรงบันดาลใจให้เป็นงานศิลปะกันครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ ช่องค้นหาตรงนี้นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า Dreamina AI เลยนะครับ Dream ที่แปลว่าฝันเนี่ยครับ Dream นะครับ นี่นะครับ Dreamina AI นะแล้วก็คลิกเลยนะครับ ไอคอนก็จะเหมือนรูปลูกข่างนะครับเหมือนลูกข่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ที่เขียนว่า Dreamina Image Generator and Video Generator นะครับนี่ตรงนี้เลยคลิกเข้าไปเลยนะครับมาพอคลิกเข้ามาแล้วนี่นะครับ อ่าพอคลิกเข้ามาแล้วหน้าตาของอ่าเว็บไซต์ Dreamina AI ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราต้องลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะครับ ก็คือไปที่ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้นะครับ ก็คลิกเลยนะครับ อ่าทีนี้ อ่าเนื่องจากว่า Dreamina เนี่ยนะครับเป็นเจ้าของเดียวกันกับ CapCut นะครับ แล้วก็เราสามารถใช้ Dreamina ร่วมกับ CapCut ได้เลยนะครับ ถ้าใครที่มีบัญชี CapCut อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเข้าใช้ Dreamina ได้นะครับ แต่ถ้าเรายังไม่มีบัญชีทั้ง Dreamina ทั้ง CapCut ก็นี่นะครับ ก็ติ๊กตรงนี้นะครับ สมัครใช้งานบัญชี CapCut ของคุณนะครับ ก็ว่าไปแล้วก็คลิกเข้าใช้งาน ทีนี้พอคลิกเข้าใช้งานเราก็เลือกอีเมลที่เรามีอยู่นะครับในนี้ผมก็เลือกง่ายสุดก็คือดำเนินการด้วย Google ตรงนี้นะครับเราก็คลิกเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วเราก็มาเลือกอีเมลของเราที่ต้องการอยากจะใช้งานนะครับ ก็กดดำเนินการต่อ นะครับ นี่นะครับ ก่อนอื่นเขาก็จะถามวันเดือนปีเกิดเราก่อนนะครับอ่าเราก็ใส่วันเดือนปีเกิดเราเข้าไปนะครับ ใส่วันที่ของเราได้เลยนะครับนี่ อ่านี่นะครับเขาก็จะมี pop-up ขึ้นมาถามเราอีกว่า อ่า Dreamina นะครับจะสาสามารถเข้าถึงข้อมูลในบัญชี CapCut คุณได้นะครับ เพราะเขาเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ เราก็ยอมยินยอมตกลงไปนะครับ ทีนี้เขาก็ถามว่าบทบาทเราในการที่จะเอางานเข้าไปใช้งานเนี่ย เราไปใช้งานด้านไหนนะครับ เราก็เลือกอื่นๆก็ได้ หรือเราจะเลือกด้านศิลปะนักดีไซน์ต่างๆได้นะครับผมเลือกอื่นๆไว้ก่อนนะครับ ก็ดำเนินการต่อ นี่เพียงเท่านี้เองนะครับ เราก็จะเข้ามาสู่ หน้าตา เครื่องไม้เครื่องมือของ Dreamina แล้วนะครับเขาก็จะมีอยู่สามอย่างนะครับ มี มีสามอย่างตัวนี้นะครับที่เปิดให้ใช้งานก็คือ สร้างภาพด้วย เอ ไอ นะครับ เปลี่ยนไอเดียของเราให้งานศิลปะ สอง เค ให้สดใสนั่นเองนะครับ หรือจะเป็นสร้างวิดีโอด้วย เอ ไอ นะครับหรือจะเป็นอวตาร เอ ไอ นี่นะครับ มีสามอย่างอยู่ตรงนี้ให้ใช้งานนะครับนี่ อันนี้ก็เป็น showcase ก็คืองานของคนอื่นที่ทำไว้นะครับนี่เราก็สามารถมาดูไอเดียได้นะครับ มาดูไอเดียได้ นะครับภาพของเขานี่สวยงามเลยเห็นไหมครับ แปลกตาดีนะครับนี่เห็นไหมครับนะ นี่ สวยงามนะครับ ไม่แพ้เว็บไซต์ เอ ไอ ตัวอื่นๆเลยก็ว่าได้นะครับ Dreamina เนี่ยนะครับ ดูว่า เขาจะมีความแตกต่างจากเจ้าอื่นอย่างไรเรามาดูกันนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเริ่มใช้งานกันดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เราก็มาเลือกในส่วนของการสร้างนี้เลยนะครับ ก็คลิกเลยนะครับเนี่ยนะครับ เราก็สามารถเอา prompt นะครับ สมมุติเรามี prompt อยู่แล้วเราก็สามารถใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ในตรงส่วนที่เขียนว่าอธิบายรูปภาพที่คุณจินตนาการไว้นะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ prompt นะ อ่าแล้วก็สามารถใส่รูปอ้างอิงได้ด้วยตรงนี้นะครับนะทีนี้สมมุติว่าเรา นึกไม่ออกว่าเราจะเขียน prompt อะไรให้มันสวยๆดีนะครับ เราก็กลับไปที่หน้าสำรวจตรงนี้นะครับ ตรงสำรวจตรงนี้ก็คลิกหนึ่งครั้งเนี่ยครับ เราก็สามารถไปลอก prompt เข้ามาใช้งานได้นั่นเองนะครับนี่สมมุติว่าอ่าเราอยากได้รูปแบบนี้หุ่นยนต์ผู้หญิงสีชมพูตรงนี้นะครับนี่ นะนี่ prompt เขาอยู่ตรงนี้นะครับ prompt นี่ตรงนี้นะครับ Woman Machine เนี่ยนะเราก็เลือกว่าใช้ prompt นี้นะนี่นะครับใช้ prompt นี้ พอคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับอ่า prompt ก็จะมาโชว์อยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถดัดแปลงแก้ไข prompt ตรงนี้ได้นะครับอ่าสมมุติเราไม่ชอบอ่า สีชมพูนะครับ เราก็เปลี่ยนได้นะครับ สมมุติผมเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับนี่นะครับหุ่นยนต์ตัวนี้จากสีชมพูจะเป็นสีส้มนะครับอ่าทีนี้เราสามารถเปลี่ยนรูปอ้างอิงได้ด้วยนะครับอ่าเราก็ไปหารูปอ้างอิงที่เรามีนะครับอ่าสมมุติผมเก็บไว้ที่ อ่าเอารูปคนนี้แล้วกันนี่นะครับ ปึ๊บเข้าไปนี่นะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับเขาก็จะถาม รูปอ้างอิงเราว่า character เป็นแบบไหนกำหนดเองหรือจะ อ่านี่เอาเฉพาะใบหน้าหรือจะวัตถุโครงร่างความลึกท่าทางนะครับ ทีนี้ผมเลือกเอาเฉพาะใบหน้าไปใช้งานนี่ตรงนี้นะครับใบหน้าตรงนี้ใช้งานนะครับ นี่จากนั้นก็กดเสร็จสิ้นนะครับ นี่กดเสร็จสิ้น นะ คือต้องการรูปใบหน้าของคนนี้นะครับ มาใส่แทนคนนี้นั่นเอง ดูจะเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้ อ่า เราก็สามารถเลือกนะครับ เลือกคุณภาพนะครับ รูปแบบรูปภาพนะครับ นี่ มีเป็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะครับ Image สองจุดหนึ่ง อะไรว่าไปตามนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถเลือก size standard ได้นี่นะครับ มีให้เลือกเยอะแยะเลย ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ต่อ เก้าสิบหก ต่อ เก้าสิบสาม ต่อ สอง สี่ ต่อ สาม นะครับ ถ้าเรา จะใช้ในมือถือก็ควรจะเป็น เก้าต่อ สิบหก ตรงนี้นะครับ อ่า ผมก็เลือกตรงนี้เลย แล้วก็เลือก standard หนึ่ง เค นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็คือไซส์ขนาดนั่นเองนะครับ ความสูง อ่า ความกว้างนะครับ อ่า ถ้าเราไม่ต้องการอะไรแล้วนะครับ ก็เราจะเสียไป สิบหก เครดิตตรงนี้นะครับ เราก็คลิกเลยครับ นี่นะครับ รอสักครู่ก็จะ gen มาให้ สี่ ภาพนะครับ อ่า ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาให้นะครับ ก็ลองดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ในคำสั่งที่ อ่า ไปดูชาวบ้านเขาทำมานะครับ เป็นหุ่นยนต์สีชมพู เราต้องการเป็นหุ่นยนต์สีส้มนะครับ ลองดูจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ออกมาแล้วนะครับ นี่พร้อมกับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อ่า เราดูภาพขยายนี่ อ่า หน้าผู้หญิงที่เป็นต้นแบบก็มาโชว์อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ อ่า นะครับ ประมาณนี้รูปต่อมาก็จะได้ประมาณนี้ออกมานี่นะครับ นี่ได้หุ่นยนต์ประมาณนี้ออกมานะครับ นี่ อ่า อ่า ดูนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ อ่า สมมติผมชอบรูปที่สามนี้นะครับ เราชอบรูปนี้เราก็สามารถ อ่า คัดลอกหรือดาวน์โหลดไปใช้งานนี่ครับ ที่ปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็คลิกดาวน์โหลดเลยนะครับ นี่นะครับ ดาวน์โหลดนะ ก็จะถาม อ่า ก็จะได้เป็นไฟล์ JPEG ออกมานะครับ แล้วก็สามารถตั้งชื่อ ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ เอาไปไว้ที่ไหน เอาไปไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ เอาไว้นี้นะครับ อ่า กดเซฟเพียงเท่านี้เองนะครับ รูปก็จะมาอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราแล้ว นี่รูปนี้นะครับ อ่า นี่เห็นไหมครับ ก็ถือว่าใช้ได้สวยงามนะครับ เพราะเราใช้เป็นสีส้มนะครับ อ่า เขาก็จะไม่ได้ก๊อปมา อ่า ก๊อปปี้รูปแบบที่เราต้องการเลือกมานะครับ เขาเพียงเอา อ่า ไอเดียของเขามาใช้งานนะครับ นี่เราจะได้ประมาณรูปนี้ออกมาสวยงามนะครับ อ่า ขยายดูได้นะครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ อ่า ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ใหญ่ได้เหมือนกันนะครับ ไม่แตกนะครับ อ่า ก็ปิดไปนะครับ หลังจากที่เราได้ภาพมาแล้วนะครับ เราต้องการอยากจะแก้ไขหรือดัดแปลงก็สามารถทำได้อีกนะครับ นี่ดูที่เมนูด้านขวามือตรงนี้นะครับ ก็จะมีคำว่าสร้าง เราสามารถนำรูปนี้ไปสร้างเป็นวิดีโอก็ได้นะครับ หรือจะแก้ไขก่อนนะครับ ค่อยสร้างเป็นวิดีโอก็ได้นะครับ ในส่วนของแก้ไขก็จะมี create นะครับ upscale นะครับ สามารถ upscale ให้เป็น อ่า เป็น เอช ดี หรือ Full เอช ดี ก็ได้นะครับ หรือจะ retouch นะครับ หรือจะขยายสเกลขึ้นมาได้นะครับ up scale ก็ได้ หรือเปลี่ยนองค์ประกอบหรือลบออกนะครับ ได้หมดเลย ทีนี้เราลองมาในส่วนของลบออกลองดูนะครับ นี่เราต้องการอยากจะลบอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวแปรงนะครับ เราขยายใหญ่แปรงก็จะใหญ่นะครับ เราก็ ต้องการลบ สมมุติผมต้องการลบหุ่นยนต์ตัวข้างหลังนี่ออกนะครับเนี่ยครับก็ drag เมาส์นะครับ หรือลากเมาส์นะครับไอ้ส่วนที่เราต้องไม่ต้องการอยากจะมีตรงนี้นะครับ ลากออกนะครับ นี่อย่างเงี้ยนะครับ อ่านี่นะครับ เราไม่ต้องการมีหุ่นยนต์ตัวนี้อยู่เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับนี่ นี่นะครับสมมติผมทำแค่นี้ก่อนให้ดูนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วอ่าตรงนี้นะครับนี่นะครับ อ่าเราก็จะเสียไปอีกแปดเครดิตนะครับ ตรงนี้นะครับแปดเครดิตนะครับ หรือว่าเราต้องการอยากจะ อ่า เอาเครื่องมือลบออกนะครับ เราก็สามารถอ่าลบลบเยอะเกินไปแล้วก็สามารถลบตรงนี้ออกได้อีกนะครับนี่ครับเราเราลบออกได้ตกแต่งได้นะครับ นี่เราต้องเอาแค่นี้ออกพอประมาณนี้นะครับ อ่านะครับแค่นี้ประมาณนี้อ่าเพิ่มเข้ามานะครับอ่าลบเข้าไปอีกนิดนึงนะครับนี่ นี่เราก็สามารถตกแต่งได้นะครับ จากนั้นเราก็กดนะครับ อ่าที่เครดิตตรงนี้แปดตรงนี้ได้เลยนะครับ หุ่นยนต์ตัวหลังก็จะหายไปนี่นะครับเขาก็จะทำการ อ่า generate ให้เราใหม่นั่นเองนะครับอ่ารอดูกันจะเป็นอย่างไร นี่รูปออกมาแล้วนี่ประมาณนี้นะครับอ่า เราคลิกเข้าไปดูใหม่นี่นะครับเมื่อสักครู่นี้เราลบรูปหุ่นยนต์ตัวนั้นออกไปนะครับก็จะหุ่นยนต์ตัวที่ยืนอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนก็จะหายไปแล้วนะครับก็จะเหลือแค่ภาพพื้นหลังนั่นเองที่เขาเจนมาให้ใหม่ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับเราสามารถ retouch ก็ได้นะครับเราคลิก retouch ลองดูนะครับ นี่ retouch ภาพใหม่จะเป็นอย่างไรนะครับ อ่า เราก็เสียไปอีกแปดเครดิตนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับมาแล้วนะครับรอ หน้ามาแล้วนะครับถ้า retouch ไปปั๊บอ่าก็จะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับมันจะกลายเป็นหน้าเหมือนหุ่นยนต์ซะมากกว่านี่นะครับนี่คือการ retouch นะครับอ่า หรือถ้าเราอยากจะให้เขาทำใหม่นะครับเราก็สามารถแก้ไขได้อีกครั้งตรงนี้นะครับอ่าหรือสร้างใหม่ก็ได้นะครับนี่ ก็ลองไปใช้งานกันดูนี่นะครับสำหรับการ retouch รูปภาพนะครับในส่วนนี้นี่ตอนแรกเราเป็นรูปนี้อยู่นะครับ หรือเราเราพอใจรูปนี้แล้วนะครับเราพอใจรูปนี้แล้วนะเราก็ไปที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับนี่เราก็สามารถคลิกดาวน์โหลดได้ อ่าก็จะมี pop-up แจ้งมาเราก็เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับนี่ ก็สามารถ save ได้นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับใช้งานง่ายนะครับ อีกอย่างเราเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับนี่จากรูปนะครับจากรูปที่เราได้มาเมื่อสักครู่นี้นี่รูปนี้นะครับ อ่าก็แปลงหน้าเขามาอยู่เป็นหุ่นยนต์แบบนี้ก็ทำได้นะครับทีนี้เราก็จะลองมาสร้างเป็นวิดีโอลองดูนะครับเราก็คลิกสร้างวิดีโอเลยนะครับจากนั้นก็เขียน prompt ลงไปตรงนี้ว่าต้องการแบบไหนนะครับอ่าเราก็สามารถเขียน prompt ได้เลยนะครับผมก็จะลองเขียน prompt เข้าไปนะครับนี่ ผมก็จะบอกว่า the robot walk straight in นะครับ ก็คือให้หุ่นยนต์นี้เดินเข้ามานะครับ เดินเข้ามา ก็จะเป็นวิดีโอนะครับ ก็ทำเป็นวิดีโอ เอ ไอ นะครับ หรือจะเป็นวิดีโอเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ หรือตั้งค่าเริ่มต้น อันนี้ก็จะเป็น เวลานะครับ ก็จะมี ห้า วิกับ สิบ วินะครับ ถ้าเราใส่ สิบ วิเนี่ยครับ ก็ เครดิตเราจะเสียไปเยอะมากเลย ก็คือ สามร้อยแปดสิบ เครดิตนะครับ ทีนี้เราลองเอา ห้า วิก็จะเสียเครดิตไปที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เครดิตนะครับ ซึ่งตอนนี้เครดิตเราจะเหลืออยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบหก ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับมาเราก็ลองเสียไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ เพื่อจะจะดูวิดีโอว่า robot จะเดินเข้ามาหาเราได้ไหมนะครับ ก็คลิกเลยนะครับ นี่ก็จะรอสักครู่นะครับ อ่าเราก็เลื่อนลงมาดูตรงนี้นะครับ นี่ วิดีโอก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เขาบอกจองคิวอยู่นะครับ อาจจะใช้เวลาประมาณสัก สามสิบ นาทีอ่าลองดูจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้ประมาณไปเกือบ ยี่สิบ กว่านาทีนะครับ วิดีโอก็เสร็จแล้ว ลองลองคลิกเข้าไปดูวิดีโอนี่นะครับ อ่าวิดีโอประมาณ ห้า วินาทีนี่นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าให้หุ่นยนต์นั้นเดินเข้ามาหาเรานะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ หุ่นยนต์ นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับทำ วิดีโอออกมาได้น่าสนใจดีนะครับอ่า สำหรับผู้ที่ต้องการอยากจะให้มีเวลาที่ยาวขึ้นนะครับ เราก็สามารถ ใช้เครดิตสูงขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูนะครับ เครดิตในส่วนเครดิตนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้า เป็นรายเดือนนะครับ รายเดือนหนึ่งเดือนจะเป็นงี้รายเดือนนะครับ ถ้าเป็นรายเดือนหรือหนึ่งเดือนเนี่ย นะครับ ก็ราคาพื้นฐานมาตรฐานขั้นสูงก็เป็นประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราใช้ฟรีก็ใช้ตลอดไปนะครับ เขาก็จะเติมเครดิตให้ทุกวันนะครับ วันละ สี่ร้อยห้าสิบ เครดิตนะครับแต่ถ้าเป็นพื้นฐานเนี่ย ถ้าเราซื้อไปเนี่ย เราก็จะได้ สามพันเจ็ดร้อย แปดสิบ เครดิตต่อเดือนนี่นะครับ นะ เราก็สามารถ gen ภาพได้ อ่าถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ภาพนะครับ หรือวิดีโอก็ สี่สิบสอง วิดีโอต่อเดือนนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ เยอะพอสมควรสำหรับคนที่ใช้งานแล้วถูกใจอ่า Dreamina ก็สามารถ อ่าอัปเกรด แพ็กเกจได้นั่นเองนะครับ นี่นะครับก็เป็นวิดีโอออกมาเห็นไหมครับ สวยงามนะครับ สวยงามภาพพื้นหลังของวิดีโอก็สวยงามนะครับ นี่สวยงามนะครับ นอกจากจะสร้างวิดีโอได้แล้วนะครับ เรามาดูด้านขวามือตรงนี้นะครับ เราก็ยังสามารถที่จะ สร้างเพลงประกอบก็ได้นะครับ นี่นะครับ เราก็คลิกสร้างเพลงประกอบได้ อ่านี่นะครับ สร้างตามเฟรมแรกเลยก็ได้นะครับ หรือจะปรับแต่งตามความต้องการ จะใช้ไปประมาณสักสี่สิบเครดิตนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เราก็ลองสร้างเพลงประกอบ ลองดูนะครับ นี่จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็รอประมาณสักสี่หรือห้าวินาทีก็จะเสร็จแล้วสำหรับเพลงนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราลองมาฟังเพลงประกอบที่หนึ่งกันดูนะครับ นี่เดี๋ยวผมเปิด อันนี้เป็นเพลงประกอบที่หนึ่งนะครับ ทีนี้เรามองเรามาฟังเพลงประกอบที่สองดูนะครับ นี่เพลงประกอบที่สองนะครับ ทีนี้เราลองมาฟังเพลงประกอบที่สามลองดู อ่านี่สามเพลงประกอบนะครับ ทีนี้อ่าสมมุติเราชอบ เพลงประกอบที่หนึ่งเราก็สามารถเลือกได้นี่เพลงประกอบที่หนึ่งนะครับนี่นะครับ เราก็สามารถดาวน์โหลดไปใช้งานได้นี่นะครับ อ่าก็เห็นไหมครับไม่ยากเลยสำหรับในส่วนของ การสร้างสรรค์งานศิลปะใน Dreamina นะครับเพียงเท่านี้เองนะครับ เราก็จะได้งานศิลปะที่ใช้ เอ ไอ ในการสร้างตั้งแต่รูปภาพยันมาเป็นวิดีโอได้แล้วนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับในส่วนของ Dreamina AI ลองมาใช้งานกันดู ลองมาสร้างสรรค์งาน เอ ไอ กันดูนะครับ ครับและนั่นก็เป็นการแนะนำ Dreamina AI เครื่องมือที่สุดล้ำช่วยในการออกแบบภาพจากข้อความนะครับ เปลี่ยนแรงบันดาลใจของเราให้กลายเป็นงานศิลปะนะครับ Dreamina AI นะครับก็มีเครดิตให้เราใช้วันละ สี่ร้อยห้าสิบ เครดิตด้วยกันนะครับ ไม่มากไม่น้อย ก็ลองมาใช้งานกันดูนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือในการสร้างภาพหรือจะเป็นสร้างวิดีโอก็สามารถทำได้ลองมาใช้งานกันดูนะครับ ถ้าเราใช้งานถูกใจแล้วนะครับ สามารถเพิ่มแพ็กเกจหรือซื้อแพ็กเกจเพิ่มก็ราคาไม่แพงก็ไปติดตามลองไปใช้งานกันดูนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่จะสามารถ จินตนาการสร้างภาพจากข้อความได้นั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับ Dreamina AI ครับ ก่อนจากกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง ห้า ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
แค่เปิดช่องห้องเรียนครูติ๊กมา จะบอกว่ามีความรู้รออยู่อีกมากมาย